ห้องน้ำ
อ๋อ
แกขี้แกเยี่ยวอยู่ในห้องนี้หมดเลย
อ๋ออยู่ห้องนี้หมดเลย
ตอนนี้หมดเลยครับ
อืม
เราเห็นอย่างเงี้ยเราสงสารเขาแต่เขาบอกว่าเขาไม่เคยเสียใจที่เขาเป็นแบบนี้ เพราะว่าแม่รักเขาอย่างเงี้ย
แม่รักเขา <laughs>
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาต่อกันนะครับ บ้านหลังแรกนะครับผมที่จะมามามอบมามอบเองนะครับผม หลังแรกเป็นผู้ป่วยติดเตียง
เขาเป็นผู้ผู้พิการคน
อ่าเป็นผู้พิการด้วยทั้งติดเตียงด้วยนะครับผมเอา เดี๋ยวให้ ให้เขาถือไข่มาหนึ่งแผงก็คือว่าไม่มีคนอยู่เนาะอยู่คนเดียวเพราะว่า ทาง ครอบครัวส่วนใหญ่ก็จะไปทำงานอาจจะมีคนอยู่เฝ้าไว้คนนึงอะไรเงี้ยบางคนบางคนไม่อยู่เลยนะบางคนก็ไม่มี ถ้าใครที่แบบว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยก็คงจะมีคนเฝ้าอะไรอย่างเงี้ย
ไปตัวชวนเนาะ
ส่วนใหญ่ไปทำไร่ โอเคโอ้ยนะครับผมอยู่แบบนี้เลย นี่
สวัสดีค่ะ
นะครับ เดี๋ยวมอบให้กับทางผู้ดูแลแล้วกัน
คือห้องน้ำ
อ๋อ
แกขี้แกเยี่ยวอยู่ในห้องนี้หมดเลย
อ๋ออยู่ห้องนี้หมดเลย
ตอนนี้หมดเลยครับ
อืม
อืมพิการด้วย
อืม
ใช่
พิการแต่เกิดเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ใช่
เป็นตั้งแต่เกิด
อืม
เดินไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
นี่เมื่อก่อนพวกผมมาสร้างให้
อ๋อ
อืมอันนี้พ่อก็สร้าง
อันนี้อันนี้อบตเคยสร้างบ้านให้คือหลังนี้
ใช่
อ๋อหลังนี้อบตเป็นคนสร้าง อืมอ่ะ คุณแม่สู้ๆนะครับผมให้กำลังใจนะครับ
แม่ให้กำลังใจ
จ้า
อืมไข่หนึ่งแผง
คุณแม่
โอเคครับผมสู้ๆครับ
อืม
อ่ะ
อืมจ้ะ
เดี๋ยวผมก็จะได้ไปหลังอื่นกันต่อเลย
โอ้นอนอยู่เป็นเหมือนบ้านเลยเนาะ
ใช่
อืม
แกจะขี้จะเยี่ยว
ค่าใช้จ่ายเยอะไหมครับเนี่ยดูแลแต่ละเดือนแต่ละอะไรอย่างเงี้ย
อีหลีนี่นะปุตตะเงียนเตานะ
Ôi, cả nhà mà ta đưa mà
ไอ้ นอเขาลิจานี่สีตาจานี่ใช้ส่วนนี่สีตาลิจาเนี่ยนะ
ê đợi chị bên nó gia đình cũng nó lên tới cái xưa à
อ่า
เขากินเยอะไหม
แล้วเราปุ่นเตา
กินกินอะไรบ้าง
nó
คือ
cũng nó chính đâu
กินไม่ค่อยเยอะคือถ้าแม่กินยังไงแม่ก็ให้ลูกกินอย่างนี้
อ๋อ
อ๋อ
ครับผมแม่ทำ
แต่แต่ว่าเคยถามเขานะเขาบอกว่า เขาไม่เคยเสียใจที่เขาเป็นแบบเนี้ยเพราะว่ามีแม่รักเขา
อ๋อแล้วเขาคุยได้อยู่ใช่ไหมคะแม่
เขาพูดได้
พูดได้พูดได้
พูดได้
พูดได้แต่ว่าไม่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 ชัดแต่ว่าพอฟังออก
อืม
แต่เราเห็นอย่างเงี้ยเราสงสารเขาแต่เขาบอกว่าเขาไม่เคยเสียใจที่เขาเป็นแบบนี้เพราะว่าแม่รักเขาอย่างเงี้ย
อ๋อ แม่รักเขา <laughs> แม่รัก
อืมอ๋อ
เดี๋ยวขาดเหลืออะไร แพมเพิร์สต้องใส่ใช่ไหมคะ หรือว่า
แถม
ใส่เวลาเองเจ้าcũng chờ
เออเวลาที่เป็นประจำเดือน
อืม
อ๋อเป็นอ๋อ
เอาเป็นผู้หญิงเลยเนี่ย
ใส่เวลาเป็น
ใช่
ผู้หญิงผู้หญิง
อ๋อเป็นผู้ชายอ๋อโอเค
อืมลองสู้ๆสิคะ ฟังน่าจะไม่ได้ฟังไทยไม่ได้
ไม่น่าจะฟังไทยออกอยู่มั้ง
ไม่น่าฟังไทยทำแบบนี้
หรือออกไหม
นี่
ฟังไม่ออก
อ๋อไม่ออก
bảo cơ
<laughs>
ออกใช่หรอ
ừ
ฟังออกบ้าง
อ๋อฟังออกฟังออ ก
bảo gì hai gì mình
เบาเหรอ อ๋อพอฟังออกอยู่
ฟังออกอยู่
ครับผมภาษาไทยนะ
อืม
ภาษาไทย อืม
เอาโอเคถ้าเกิดว่ามีอะไรช่วยเหลือผมก็จะผ่านพี่แล้วกันเนาะเออสงสารสงสารนี่แล้ว
ค่ะ รับรู้ไว้เนาะพี่เนาะมารับข้อมูล
อืม
ครับ
ไปลาก่อนนะครับ
จ้า
ไปมัว ไปมัวเลย
เออ วันนี้เราจ้า
เออ
สู้ๆ
แบบนี้แบบนี้สู้ๆแบบนี้โอเคนะคะ
อ่าโอเค อ่าเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับผมเดี๋ยวจะถ่ายแบบว่ายาวๆไปก่อนเลยแล้วกัน จะได้เห็นเส้นทางนะครับ <laughs> ว่า ทางเข้าลำบากอยู่พอสมควร เออเราเห็นเราก็สงสารมันตื้นตันใจอ่ะทุกคนอ่ะ โอเค เราไปกันต่อ อ๋อไม่มัน แน่นพอดี ติดกระเป๋า อ่ะ อ่ะโอเคทุกคน เดี๋ยวเราพาไปยาวๆเลยนะครับ อันนี้ผมถ่ายเป็นคลิปหรอกไม่ได้ไลฟ์สดครับถ่ายเป็นคลิปวิดีโอ เผื่อว่าได้ตัดต่ออะไรออกบ้าง
ค่ะ
ไปอยู่ไปหมู่ที่ห้า
ไป
เดี๋ยวก็จะให้
ไปหมู่เก้าแล้วก็
หมู่เก้านะ
หมู่เก้าไอ้เยอะหือเจ๊
ถือเจ๊เหรอ
แล้วก็ไปพ่องเบียร์แล้วก็ไป เนี่ยไอ้ เนี่ยไรเนี่ย
โอ้
จะไปเนี่ย เนี่ยไอ้สุชาติ
สุชาติ
หมอชาติ เจเข้าไปเนี่ยไอ้ตู้
อ๋อ
เนี่ยตู้ที่หมู่เกาอีตาเจมารอเรา คุกหมูเนี่ยเจมาไปพูดที่หมู่เกา
โอเค จะไปได้ไปหือเจ๊เหรอ หือเจ๊ปุ๊บจะมือกี่ตัวอ่ะ
โอ้ทุกคนดูทาง ทางเนี่ยต้องบอกว่า โคตรเปลืองน้ำมัน นะครับหมู่บ้านเขกน้อยเนี่ยถ้าขับรอบหมู่บ้านเนี่ยคือน้ำมันหมดเป็น
ต้อง
มันหมดถัง
พันนะ <laughs> หมดถังอะบอกเลย
ต้องใช้เกียร์ต่ำตลอด
อ่า
ใช้เกียร์ต่ำ
อ่าเพราะว่ามันขึ้นลงขึ้นลงนะมันชัน นะหลายพื้นที่ผมขับบ่อยๆนี่ผมรู้เลย อ่า
ขึ้นดอยเอ้าต้องไปเจอ
ยิ่งออโต้เนี่ยยิ่งไหลลื่นๆนะครับออโต้ผมเนี่ย
อืม ถ้าออโต้นี่ยิ่งกินเยอะนะ
กินหนักเออกินหนักของผมของผมเป็นออโต้
ออโต้ก็
ออโต้นี่กินของผมรัวๆเลย
แล้วบ้านเขกใหญ่อยู่ตรงไหนนะ
ท่าน
เออผมเห็นมีคนพิมพ์ว่า
เขกใหญ่เขกใหญ่นี่ต้องไปที่จากแม่น้ำเขกไปนะฮะ
เขกใหญ่ อ๋อเลยไปอีกใช่ไหมคะ
ไปฝั่งทางพิษณุโลก
ใช่ไปฝั่งพิษณุโลกไปจะเจอเขกกลาง
แล้วมันมีกี่หมู่มันมีกี่หมู่
ไม่ทราบครับ
ใหญ่เอาไม่รู้เหมือนกันใหญ่ไหมคิดประมาณใหญ่ไหมใหญ่เท่านี้ไหม
มันมีเขกน้อยเขกใหญ่เขกกลาง
ใหญ่ไม่เท่า
อ๋อไม่เท่าเนาะ
จะไปนี่ไปก็จะเจอเขกกลางก่อน
จริงๆที่นี่
อ๋อเขกกลาง
แล้วก็จะไปเขกใหญ่
ที่นี่น่าจะเป็นเขตใหญ่ <laughs>
เออเออมันน่าจะเรียกเขกใหญ่เพราะมันใหญ่ที่สุด
อันนี้เป็นเขก
ไม่
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะที่เป็นชาวม้งเป็นชาวเขาอะไรอย่างเงี้ย
น้อย
ใช่ครับ
แต่อันนี้เป็นเขตน้อย
อ่า
แต่ว่าที่ที่เขาเรียกว่าเขกเขกน้อยเขกกลางเขกใหญ่เนี่ยเพราะว่าเรียกตามแม่น้ำเขก
อ๋อเรียกตามแม่น้ำ
เรียกตามแม่น้ำไม่ใช่เรียกตามจำนวนคน
ครับผม ไม่ใช่เรียกตามจำนวนหมู่บ้านคนนะครับเพราะว่าจะเป็นแม่น้ำ
อ๋อ อ๋อ
เพราะนี่จะไปคือคือนี่คือจะเป็นต้นน้ำของแม่น้ำเขกเขกน้อย แต่นั่นคือ
อืม
ระหว่างตรงนั้นที่ว่าเขตกลางเนี่ยจะเป็นระหว่างของแม่น้ำเขกน้อยกับแม่น้ำเขกใหญ่นวลมาชนกัน
อ๋อมันจะมีแม่น้ำเขกน้อยเขกกลางเขกใหญ่อ๋ออันนี้คือของแม่น้ำมีสามแม่น้ำเขก
ใช่ครับ คือคือจะมีแม่น้ำเขกน้อยกับจากเขกใหญ่มันจะมีตัวแม่น้ำเขกจริงๆตัวใหญ่คือจะ มาจากเขาค้อหนองแม่นาโน่นมา
อืมครับ
แล้วก็ตัวนั้นก็คือจะมาชนกันกับตัวนี้ตรงนั้นเขาจะเรียกว่าเขกกลาง
ครับ
แล้วก็ไปรวมกันแล้วก็จะไปนู่นแล้วก็จะเป็นของเขกใหญ่
อืม
เขกใหญ่ก็จะไปบ้านยาง แล้วก็ไปแถบน้ำตกปอยพวกนี้ไปนู่น คาสิริเสนา ลงกันคลอง
อืมอืมครับ อ่านี่ อ่าก็ให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศไปด้วย นะครับ <coughs> โอ้มอเตอร์ไซค์ สี่หมื่นกว่า
มอไซค์มามาขายในงาน
เงินสด
มามาเกิดทุกวันแล้วครับเดี๋ยวนี้
เออเห็นมาบ่อย
เพราะเข่งน้อยขายดี
เออขายดี
หนูว่างั้นนะ
บ้านหนึ่งก็เป็นห้าคันเนาะส่วนใหญ่เนาะ
ครับผมครับสักไม่มีแค่คันคันสองคันเนี้ย
<laughs> คนละคันคนละคันอะไรเงี้ย อ่า
บางคนที่เขามีเขาก็มีบางคนที่เขา
อ่าคนที่รวยก็รวยเลยนะคนจนก็จนไปเลย
ใช่ครับ
อ่า
เข้าเข้าซอยนี้
นี่อย่างบ้านนี้ก็สี่ห้าคันเมื่อกี้เนี่ยมองเข้าไป
เข้าเข้าซอยนี้
บางครั้งมีลูกชายหลายคนเนี่ย
อ่า
ลูกสาวอีกเนี่ยต้องเดี๋ยวนี้ต้องใช้ลูกไปเรียนหนังสือ
อ่า อ่าส่วนใหญ่ก็อ่าจัดคนละคันเลย
ครับ
หาเงินเก่งนี่ดอกอ่าคนม้งนี่ทำงานเก่งขยันส่วนใหญ่จะขยันคนขี้เกียจเนี่ยมีน้อยเนาะ
มันก็มีบ้าง
อ่าอ่ามีบ้างแต่น้อยเป็นส่วนน้อยเลยแหละ อ่า ซอยนี้ก็เล็กๆนะครับผมส่วนใหญ่เป็นซอยเล็กๆอืม ทำไมเขาไม่เลือกพื้นที่ราบเนาะมาเลือกมาเลือกพื้นพื้นที่ภูเขาเนาะคนสมัยก่อนเนาะ
สมัยก่อนนี่เขา คืออากาศมันโอเคนะครับเขาเรียก
อ๋ออากาศมันดีก็เลยเลือกตรงนี้เลยอ๋อก็ใช่ใช่แล้วแหละเลือกอากาศ
เนาะ
อากาศดี
เดี๋ยวนี้เขาเริ่มขยับแขนขาได้แต่ก่อนนี่ติดเตียง
อืม อืม
อืม
ช่วยเหลือตัวเองได้บ้าง
หลังนี้เหรอครับ
ไม่ใช่ข้างหลัง
อ๋อข้างหลังเนอะข้างหลังต้องเดินเข้าไปข้างใน
ใช่ครับ
โอเคนี่บ้านแบบสมัยก่อนนะครับยังมีเยอะนะแบบนี้บ้านไม้ไผ่บ้านไม้อะไรอย่างเงี้ย นะครับ
ปิดประตูให้
อ้าว ไป
บ้านหลังนี้
โอ้ บ้านนี้เด็กเยอะซะด้วย ดูสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นจู
แม่มาอีก
อืม
เดี๋ยวให้แม่มาอีกเป็นอันนี้
เดี๋ยวถ่ายเด็กเยอะเพราะว่าจะติดอันนั้น
เห็นไม่เห็นหรอก
อ่า
ยังยังนี่เนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
อันนี้ค่ะผู้ป่วยติดเตียง
อ๋อ อายุอายุน่าจะเยอะแหละงั้นเราก็
จะจะจะไปตัวเยอะ
อยู่อยู่ตรงนี้แหละเราถ่ายตรงนี้พอ
Cho cái tôi dân nó.
เออไอ้ไปอยู่ตัวเขาจีนเจ็บไปที่
เข้าไปไม่ได้
เออไม่ไปไม่เข้าไปถ่ายอยู่นี่แหละถ่ายเห็นมุมนี้ก็พอแล้วเนี่ยเดี๋ยวถ่ายคุณแม่มารับไข่ตรงนี้ก็แล้วกันครับผม ไปยืนถ่ายตรงโน้นให้มันหันเข้ามานี่เห็นเออ ประมาณนี้พอ
ไอ้ที่
เอาไข่มาให้ครับ
ไม่ได้ ไม่ได้
นะ ถ่ายว่าให้เห็นให้เห็นนิดเดียวพอไม่ต้องเห็นเยอะ
เออ ไม่ปื้นหรอก
มาให้กำลังใจครับผมสู้ๆนะครับอ่าอ่าครับ
Ừ,
อืม อ่าเป็นไข่เด็ก
เขาบอกว่าขอบคุณค่ะขอบคุณ
อ๋อขอบคุณนะครับผมภาษามงบอกว่าขอบคุณ
ờ.
พระเจ้าขอบคุณ
อ่าครับ อ๋อ พูดว่าอะไรนะ
พระเจ้า
ครัวเจ้า
ขอบคุณ
ครัวเจ้าแปลว่าขอบคุณนะ <laughs> ผมอาจจะออกเสียงเพี้ยนนิดนึงขอไป
ตัว เสียงออกเสียง
อืม อืม นี่เขาอยู่กันกี่คนบ้านเนี่ยทำไมเด็กเยอะจังเลย
เด็กๆเยอะจังเลยแม่
ก็คือพ่อแม่ไปทำไร่เสร็จแล้วก็ย่าอยู่เฝ้าปู่ก็เอาเด็กมาทิ้งไว้เนี่ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
อู้
เยอะเยอะโอ้โห
น่ารักจังเลยเด็กเยอะจังเลย
โอ้โหดูแลทั้ง อ่า
ผู้ป่วย
คุณผู้ป่วยนะครับแล้วก็ดูแลเด็กอีกนะครับทุกคน โอ้ เยอะมาก โอ้โหสุดยอดเลย อ่าสุดๆสู้จริงๆนะคนที่นี่คือ สุดยอดเลยครับผม ที่แบบดูแลแบบคุณแม่ดูแลคนเดียวเลยนะนี่ดูแลเด็กประมาณห้าคนน่ะที่มองเห็นนี่นะ
คนป่วย
แล้วก็ดูแลคนป่วยอีก สู้ๆนะครับ
อืม ไม่ไปหรอ
นะ นะ
เด็กๆเยอะ
เด็กๆเยอะ
อันนี้อีกนะคะ
อืม อืม อืมน่ารักจังเลย มีรถก๋วยเตี๋ยวด้วย หกห้าสอง
ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก
เด็กๆเยอะเนาะซอยนี่
ไปเดี๋ยวไปพุ่มเรียนละ
เลย
อืม
พุ่มเรียนพระดีอ๋อนี่ที่กว่า ไปกินแต่พี่อย่างพระจะมาเราแต่พุ่มเรียนมา แต่กินต่อเราที่นี่
โอเค คลิปหนึ่งน่าจะได้ประมาณสองหลังนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปถ่ายต่อข้างหน้านะครับผม นะเดี๋ยวถ้าถ่ายยาวๆไปมันก็อาจจะยาวเกินไป นะครับ
อ๋อนี่
เดี๋ยวเรา
เพิ่งจะกลัวก็ใช้สวน
ถ่ายเป็นระยะระยะแล้วกัน เจอกันคลิปถัดไปสวัสดีครับ